สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้นะคะ หมอโบมา ไม่ได้มา pick a card ไม่ได้มา pick a deck แต่เป็นคลิป random หัวข้อก็คือว่า สิ่งที่หวังไว้จะเป็นยังไงนะคะ จะสมปรารถนาไหม คือตอนนี้คุณอาจจะสุ่มเข้ามาแล้วคุณ มันเป็นเหมือนคลิปสุ่มนะ อาจจะ คุณมาเจอคลิปนี้อาจจะไม่ใช่บังเอิญอาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังค้นหาอยู่ก็ได้ หมอโบจะประมาณว่าสิ่งที่คุณคิดไว้มันจะเป็นยังไงต่อไป มันจะสมหวังไหม มันจะสมปรารถนาไหม มีอะไรระหว่างทางหรือเปล่านะคะ เนาะระยะเวลาคลิปนี้ก็ เป็น timeless ก็ได้นะ แล้วแต่ไพ่จะออกมาเป็นลักษณะไหนหรือ 3 เดือนไม่เกิน 6 เดือนนะคะ แต่เป็นการสุ่มนะคะ อาจจะตรงกับคุณ หรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ถ้าฟังแล้วไม่ตรงก็คือต้องปล่อยผ่านนะคะ ไม่ได้มีตัวเลือกให้เยอะวันนี้คือสุ่มเท่านั้นเองนะคะนะมาดูว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งเป้าหมายไว้หวังไว้จะสมปรารถนาหรือมันจะมีแนวทางออกมาในลักษณะใดนะคะ กับช่วงเวลาสั้นๆนี้แหละเอาแค่1เดือน3เดือนนี้แหละก็พอนะคะ เนาะพอดีนึกถึง นึกขึ้นมาได้ในหัวก็เลยทำเลยนะคะ เป็น random นะคะเพิ่งลองทำนี่เป็น EP ที่2นะคะ การสุ่มของเรา EP แรกน่าจะเป็นข้อความจาก Soulmate นะ โอเคเรามาดูกันนะคะว่าอะไรเอ่ยที่เพื่อนๆนะคะ อันนี้จะไม่ได้บอกลัคนาราศีนะ แค่บอกลักษณะก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น random มันเป็นการสุ่มคุณเข้ามาก็เป็นของคุณ ถ้ามันตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ โอเดโอเด <laughs> โอเค วันนี้หมอโบเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นรู้สึกเพลียๆนะคะ ขาดวิตามินดีอ่ะ ไม่มีแสงแดด มีไหมวันนี้ ขอดูพลังงาน energy ของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เราไปดูกัน เราให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ random random การสุ่มนะคะ เพียง death death ขึ้นมาเลย แสดงว่าการที่เข้ามาเลือก ที่จะเข้ามาฟังคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา <laughs> บางคนนะคะ เปิดปุ๊บก็เจอแบบเดทเลยอะค่ะ อยู่ในช่วงของการแบบ ผิดหวังกับบางเรื่องก็ได้นะ บางคนเพิ่งจบเหตุการณ์บางอย่าง สิ้นสุดเริ่มต้นจบบางอย่างมา สูญเสียอะไรบางอย่างมานะคะ แต่การจบในที่นี้คุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่ ว้าว 3ถ้วย 10ดาบ ว้าย เอา <laughs> The Lover อุ้ยตาย ชอบค่ะ ชอบ ชอบพลังงานสดๆอย่างนี้ก็คือ เงินค่ะ 1 เหรียญ 1 เหรียญกับ3ถ้วย ไม่ต้องไปไหนเสีย เปิดแค่นี้ก็พอละมั้ง <laughs> คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากในเรื่องของการเงินธุรกิจนะคะ หรือ ความสัมพันธ์มั่นหมายแต่งงานนะคะ เนี่ย การเงินธุรกิจหรือความสัมพันธ์มั่นหมายแต่งงาน นะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ ประมาณไม่เกิน6เดือนนี้ เร็วสุด 1-3 เดือนนะคะ แต่สิ่งที่หมอโบเห็นโชคลาภกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ โชคลาภกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ บางคนเนี่ย มันมีหลากหลายเนาะ พลังงานที่จับได้ตอนนี้เหมือนคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ คุณจบบางสิ่งบางอย่างมานะคะ แต่บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สิน หรือว่าสุขภาพรุมเร้าคุณนะคะ บางคนเลิกลาหรือว่าสิ้นสุดสถานการณ์สูญเสียอะไรมาถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังแทงข้างหลังนะคะ ถูกเทอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ 3ถ้วยมาแล้ว 3ถ้วยมาแล้วนะคะ มาดูว่าสิ่งที่คุณหวังในใจมันคืออะไร สิ่งที่คุณคิดไว้มันคืออะไรคะ Random Ep.2 พวกคุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้ สำหรับคนที่สุ่มเข้ามาเจอคลิปนี้ พวกคุณคิดอะไรคะ อุ๊ย พวกคุณคิดถึงความสำเร็จ หน้าที่การงาน นะคะ หน้าที่การงานความสำเร็จ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ ต่อค่ะ บางคนกำลังจะตัดสินใจบางอย่างเครียดนะคะ บางคนมีปัญหากับการนอน ทำงานหนักสะสมหักโหมนะคะ สิ่งที่คุณบางคนน่ะ ได้รับคำตอบมาแล้วผิดหวังกับหนึ่งเรื่องนะคะ หรือคุณมีความเครียดนะคะ เสียใจกับสิ่งที่คุณได้ยินมา หรือว่าได้รับรู้มาอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันมีบางอย่างอีกหนึ่งสิ่งที่คุณมีความพยายามอย่างมากที่คุณจะทำให้สิ่งสิ่งนี้สำเร็จนะคะ คุณอยากประสบความสำเร็จกับ หน้าที่การงานการเงินของคุณนะคะ คุณมีความเครียดฉันจะหาทางยังไงดี ฉันจะทำอันนี้ดีไหม จะทำอันนั้นดีไหม คุณกำลังรอคำตอบอยู่นะคะ ถ้าฉันทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหม เอ๊ะ ไปเลือกอันนั้นมา ฉันจะเอามาลงทุนตรงนี้ คือเครียดมากเลยตอนนี้ เครียดมากๆนะคะ ทำยังไงชีวิตจะประสบความสำเร็จ จะมีเงินเนาะ หน้าที่การงานอะไรเงี้ย เหมือนคุณต้องการความชัดเจนใน เป้าหมายของคุณอะ หมอโบแนะนำนะ คุณควรที่จะ list เป้าหมายของคุณออกมา ถ้าคุณเป็นอย่างนี้อยู่ นะคะ ตั้งโฟกัสนะคะ หรือว่า list เป้าหมายของคุณออกมา แล้วก็อย่าพยายามแบบกดดันกับตัวเองนะคะ หรือตีกันกับสมองของตัวเองนะคะ พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะคะ ว่าเราต้องการอะไรจริงๆกันแน่นะคะ เนาะแต่หมอโบมองว่าสิ่งที่คุณจะทำนะคะ มันจะสำเร็จแต่แค่คุณคิดมากไปเองอะว่ามันจะทำได้ไหม ผลมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นที่น่าพึงพอใจไหมมันจะคุ้มค่าไหม มันเป็นไปซะอย่างเงี้ยคุณมีความสามารถนะคุณเป็นคนที่มีความสามารถแล้วคุณเป็นคนที่ มีศักยภาพคนหนึ่งนะคะลงมือทำหมอโบจะไม่บอกคุณลัคนาราศีอะไรเพราะนี่เป็น general ในการสุ่มเข้ามา random นะคะ แต่ที่สำคัญมองเห็นคุณเป็นคนที่มีออร่ามีเสน่ห์แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นอดทน นะคะ บางคนนะรอคอยการตัดสินใจรอคอยคำตอบบางอย่างคุณกำลังจะได้รับคำตอบนะขอ clarify judgment หน่อยนะคะ คลุมเครือบางคนความสัมพันธ์กำลังจะถูกเปิดเผยนะคะจะเอายังไงจะตัดสินใจยังไงว่ามาจะเลือกจบกับใครอย่างเงี้ย คุณน่าจะดีลกับชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีธาตุน้ำธาตุลมนะคะความคลุมเครือหรือบางคนแบบ มีการไปตกหลุมรักใครสักคนนึงก็มีนะคะKnight of Pentacles อย่างที่บอกนะ ในความผิดหวังนั้นมันยังมีสิ่งที่ดีๆหลงเหลืออยู่นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าบางคนนะคะสูญเสียในเรื่องของความรักนะคะเจ็บปวดมามากมายแต่ถ้าคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะหรือว่ารักสามเศร้าช่วงนี้ไปได้คุณเข้มแข็งพอหรืออะไรเงี้ยคุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากๆนะอันนี้ในเรื่องของความรักสำหรับคนที่โหยหาไม่ใช่ <laughs> สำหรับคนที่ต้องการอยากจะรู้เกี่ยวกับความรักนะคะ มาดูว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวัง โทษค่ะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังอ่ะมันจะสำเร็จไหมนะคะคุณมุ่งหวังถึงความสำเร็จเนี่ยนะคะหมอโบดูหน่อย เพราะว่าคุณมุ่งหวังถึงความสำเร็จการแต่งงานการมีชื่อเสียงสิ่งที่คุณมุ่งหวังหรือปาฏิหาริย์อะไรบางอย่าง คุณจะได้อย่างใจนึกไหมคะ คุณอาจจะต้องพยายามนะคะพยายามที่จะทุ่มเทกับสิ่งที่คุณทำเยอะๆแล้วก็หาข้อมูลเยอะๆนะคะสิ่งที่คุณทำอ่ะบางทีมันอาจจะมีเรื่องแบบติดๆขัดๆหรือวุ่นวายหรือไม่ได้รับความร่วมมือจากใครสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่คุณทำนั้นอ่ะมันเป็นก้าวคทามันใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะแค่คุณโฟกัสแล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจเยอะๆถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะคะสิ่งที่คุณทำมันเหนื่อยอยู่ เนาะ มันเหนื่อยแต่คุณอาจจะต้องแบบ ทุ่มเทกับมันเป็นพิเศษอ่ะ การตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ การตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้น มันมีความลับ คุณมีความลับหรืออีกคนอีกฝั่งหรืออีกฝ่ายมีความลับนะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าความรักนี้มันรักแบบไม่มีเงื่อนไข เป็นเพื่อน เป็นมิตร เป็นญาติ เอ้ย เป็นพี่ เป็นน้องอย่างเงี้ย คุณเหนื่อยกับอาการแบบลับๆ คุณเหนื่อยกับอาการที่แบบไม่ชัดเจน คุณเบื่อกับการหลบๆซ่อนๆ คุณเบื่อกับ การเก็บความลับอ่ะ เนี่ยคุณเครียด คุณอยากจะละทิ้งใครสักคน คุณอยากจะละทิ้งเรื่องบางเรื่อง คุณอยากจะละทิ้งอดีตนะคะ คุณเหนื่อยกับมันนะอดีตของคุณนะบางเรื่องที่มันอยู่ในใจของคุณ คุณอยากจะฮีลลิ่งตรงนี้ให้มันผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ คุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับใครที่ถามถึงในเรื่องของอารมณ์หรือการ move ออกมาจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งคุณจะทำได้นะคะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่คุณมุ่งหวังมันก็ หลากหลายอย่างหนึ่งนะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงหรือการงานของคุณเนี่ยหมอโบมองว่าคุณจะสามารถที่จะทำมันได้นะคะเนี่ยแต่คุณจะอาจจะต้องเหนื่อยปางตาย อุ้ยไม่ใช่ <laughs> อาจจะต้องเหนื่อยมากๆนะคะ ต้องขอบอกเลยเหนื่อยมากๆ แต่ความสำเร็จมันมากับการเฉลิมฉลอง นะคะ คือ Nine of Cups คือเขาลงมือทำนะคะ เขาลงมือทำเขาทำทุกอย่าง แล้วคุณมีไม่ใช่แค่ทำอย่างเดียว คุณทำหลายอย่างด้วยนะคะ ศึกษาหาความรู้ทำทุกอย่างมุ่งมั่น ขยันอดทน ซื่อสัตย์กับสิ่งที่ทำแล้วมีความยุติธรรมชัดเจนอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยศัตรูเยอะไหม ก็มีอาจจะมีอิจฉาริษยา หรือก๊อปปี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าคุณจะสำเร็จไหม คุณจะสำเร็จ แต่มันมาจากความพยายามของคุณ แต่หมอโบก็มองเห็นในลักษณะของเจ้า Ace of Pentacles นะคะ โชคลาภชื่อเสียงก็มานะคะ โชคลาภชื่อเสียงก็มานะคะ มาดูว่า หลายท่านนะเป็นคนที่สามารถเข้าถึงอารมณ์ของผู้คนได้เยอะแยะมากมาย คุณอาจจะเป็นสาย healer คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเยียวยาจิตใจมีจิตใจที่ sensitive นะคะ ตอนนี้คุณเหมือนเยียวยาจิตใจตัวเองอยู่พยายามที่จะละทิ้งหรือตัดใครสักคนออกไปจากชีวิตคุณที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ เอาละสิ่งที่หวังไว้นะคะ คุณหนึ่งนะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับความสำเร็จนะคะ ได้รับเงินหรือมีโชคลาภเข้ามา แล้วก็ได้รับเงินก้อน บางคนอาจจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แต่ส่วนที่ควรระวังมากคือระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ความรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นมันถูกตัดสินว่าอาจจะต้องจบหรือว่าละทิ้งอดีตนะคะ มันจบได้จริงๆ เนาะ ถ้าใครที่มาแรนดอมคลิปนี้ก็หาคำตอบกับคลิปนี้อยู่ ทีนี้หมอโบขอดูว่า Transformation Message from your guardian บอกอะไรคุณนะคะ เอา3ใบนะ See your intention S by example Relieve toxic relationship เนี่ยกำลัง relieve อยู่ ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เป็นประโยชน์หรือมัน toxic อะนะคะ มันเป็นพิษมันไม่ได้ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณอาจจะต้องปลดปล่อยจริงๆแล้วนะคะเนาะแล้วก็ ตั้งค่าความตั้งใจของคุณภายในนะคะ ว่าคุณอยากได้อะไรนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นๆ นะ ตั้งค่า set your intention นะคะ คุณอยากจะได้อะไร คุณตั้งใจอะไรข้างในนะคะ ตั้งค่า บางคนอาจจะไปรีเซ็ตก็ได้นะ <laughs> นะคะ เซตมันขึ้นมาว่าตัวเองอยากได้อะไรกันแน่ ต้องการอะไรกันแน่ อยากจะทำอะไรกันแน่นะตอนนี้นะคะ แล้วก็ เขียนออกมา แล้วก็เป็นเหมือน example นะคะ เหมือน มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณเห็น อย่างเช่นตัวอย่าง คุณอาจจะไปศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำนะ สำหรับใครที่กำลังจะลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ ทีนี้มาดูว่า นางฟ้านะคะ สุดท้ายนางฟ้าจะบอกอะไรส่งท้ายนะ อันนี้จะแบบไม่ได้อยู่นานนะคะ เพราะว่าเป็น random สำหรับการสุ่มคนที่เข้ามาต้องการคำตอบนี้เฉยๆ กำลังจบ แล้วเริ่มต้น ความสัมพันธ์เด่นมากๆเลยนะ คลิปนี้ความสัมพันธ์เด่นมากๆ มันอาจจะตกเลือกที่จะจบกับใครสักคนแบบรักทางเลือกแล้วเริ่มต้นกับ อ๋อก็เปิดมาก็ love นะคะ love นะ You carry so much love in your heart. Give some to yourself. To love is nothing. คุณให้ความรักกับ ให้คุณค่ากับคำว่ารักอ่ะ คุณแคร์ คุณ แบกความรัก คือคุณมีความรักที่เยอะแยะมากมายอ่ะ เต็มหัวใจของคุณเลยนะคะ นางฟ้าอยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ย รัก yourself บ้างนะคะ ให้แบ่งปันความรักนี้ให้ตัวเองด้วยนะคะ ที่จะรักเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรเลยนะคะ แล้วก็ที่จะรักมันก็เป็น บางอย่าง แต่ ที่จะรัก และเป็น but to love and be loved <laughs> เรียนรู้หมายถึงว่าเรียนรู้ที่จะรักแล้วก็เป็นคนที่รักได้นะคะ That's everything. Love is not what you say.
Is what you do ใช่นะคะ บางคนน่ะต้องการได้ยินคำว่ารักนะ แต่เขาบอกว่าความรักไม่ใช่แค่สิ่งที่เราพูด แต่มันเป็นสิ่งที่เราทำด้วยนะคะมันออกมาจากใจด้วย ไม่ใช่แค่คำพูดนะคะ ที่จะวัดได้ว่ามันเป็นความรักต้องออกมาจากการกระทำด้วยเนาะ แล้วที่สำคัญเขาให้คุณแบ่งปันความรักนี้ให้กับตัวเองด้วยนะคะ โอเค ยังไงก็ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ Random ของเรา EP 2 นะคะ ขอบคุณมากมายเลยสำหรับการเข้ามานะคะ รับชมคลิปนี้หมอโบก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ จงโชคดีกับเจ้าหนึ่งเหรียญนี้ คิดถึงตั้งเซตตั้งค่าของตัวเองเข้าไปนะคะ ที่1เหรียญงามๆตรงนี้ไว้นะคะ ขอบคุณความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของฉัน พิมพ์เลยนะคะ ขอบคุณความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของฉัน จะนำพาฉัน ให้พบกับ ขุมสมบัติและความสำเร็จที่มันเป็นของฉัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจักรวาลนะคะ ทุกคนมีขุมสมบัติติดตัวมาอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่คุณจะเปิดมันยังไงเท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณมากเลย เจอกันคลิปหน้านะคะ love love ค่ะ บ๊ายบาย